ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ ในงานลดราคาประจำปี ชุดเครื่องนอน Toto ปี
Toto
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
หกสิบสี่ค่ะ
ค่ะ คุณออกัสวันนี้เราอยู่กันที่ประตูสอง ประตูสอง โซนชุดผ้าปูที่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ คุณบีอยู่พบกับโปรโมชั่นของเราวันนี้ เรามีโปรโมชั่นมานำเสนอคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะก็คือ ชุดผ้าปูที่นอนนะคะ จะมีขนาด สาม ขนาดเลยนะคะคุณบีจะมีสามฟุตครึ่ง
สามขนาดใช่ค่ะ
ห้า ฟุต และ หก ฟุตค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้อ่าแล้วตรงนี้คือเป็นปีที่พิเศษ ตรงนี้ก็คือจะมีทุกปีอยู่แล้วสำหรับด้านนี้จะมีผ้าปู
หนึ่งชิ้น
ขนาดหนึ่งชิ้นด้วยจำหน่ายด้วยตรงนี้สำหรับราคาทั่วไปนะคะ ขนาด สามจุดห้า ฟุต ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทลายทั่วไปนะคะแล้วก็จะมีเป็นจำหน่าย
สี่สิบบาท ใช่ค่ะ
ขนาด ห้า แล้วก็ หก ฟุตด้วยสำหรับ ห้า กับ หก ฟุต ลายทั่วไปราคาอยู่ที่สองร้อยบาท
สองร้อยบาทค่ะ
แล้วก็ลายการ์ตูนลิขสิทธิ์ราคาจะอยู่ที่ เอ่อสองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบบาทนะคะสำหรับผ้าปูหนึ่งชิ้น ตรงนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดด้วยคุณออกัส
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตมีให้ลูกค้าชมนะคะ ก็จะมีเป็นสีพื้นนะคะ นี่ค่ะ จะมีเป็นสีพื้นนะคะ
อ่าตรงนี้จะเป็นสีพื้น
ขนาด สามฟุตครึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะเป็นผ้าปูหนึ่งชิ้นนะคะ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท เป็นผ้าปูหนึ่งชิ้นอ่า
นี่ค่ะ อันนี้เป็นโทนสีฟ้าสีชมพูเข้มค่ะ
ใช่
แล้วก็สีขาวนะคะ ตรงนี้จะมีตรงมุมด้านนี้ค่ะ เป็นสินค้าผ้าปูหนึ่งชิ้นนะคะ
ผ้าปูหนึ่งชิ้น ตรงนี้
ค่ะ
สำหรับผ้าปูหนึ่งชิ้นนะคะ มีจำหน่ายที่งานลดราคาประจำปีที่นี่ที่เดียวนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่มีที่อื่นแน่นอน อ่า
อันนี้ค่ะจะเป็นขนาด ห้า ฟุตและ หก ฟุตนะคะ
อ่าห้าฟุตและหกฟุตค่ะสำหรับหนึ่งชิ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะอยู่ที่ราคา
สองร้อยบาท
สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เป็นผ้าปูหนึ่งชิ้นนะคะ
ค่ะ
ห้า ฟุตจะอยู่ที่ราคา สองร้อย บาท หก ฟุตจะอยู่ที่ราคา สองร้อย บาทเช่นกันค่ะ หก
ราคาเท่ากันใช่ค่ะ
เท่ากันค่ะ นี่ค่ะ หลากหลายลาย
คุณลูกค้าสามารถมาเลือกลายได้เลยที่หน้างานตรงนี้สิ่นค้ามี
ใช มีหลากหลายลาย
สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับผ้าปูขนาดหนึ่งชิ้น
ค่ะ
อ่า
ต่อไปค่ะ
ต่อไป
อันนี้จะเป็นชุดผ้าปูที่นอนนะคะ ก็คือจะมีปลอกหมอนปลอกข้างผ้าปูนะคะในในแพ็คนี้
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดสามฟุตครึ่งอ่าสามฟุตครึ่งนะคะ
สามจุดห้าฟุตนะคะ
ตรงนี้เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้คุณลูกค้าดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นลาย โดราเอมอนโดราเอมอนราคาอยู่ที่สองร้อยหกสิบบาทสำหรับขนาดสามฟุตครึ่งราคาจำหน่ายปกติอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
โดราเอมอนนะคะ สองร้อยหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ ใช่ค่ะคุณลูกค้า
วันนี้เหลือสองร้อยหกสิบบาทเท่านั้น
นี่ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นโทนสีเทานะคะ อันนี้เป็นโทนสีฟ้าค่ะ ตัวรหัสที่ออกกัดถือจะเป็นลาย ดี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม นะคะ
อ่าดูที่ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าอยู่ที่สัญลักษณ์
ค่ะฝั่งคุณบี จะเป็น ดี เอ็ม หนึ่งหนึ่งเก้าหากลูกค้าสนใจเป็นสองลายนี้สามารถจำรหัสที่แอดมินแจ้งไปบอกน้องพนักงานที่อยู่ใน
หนึ่งหนึ่งเก้า
เคาน์เตอร์ได้เลย
เคาน์เตอร์ได้เลย หรือไม่คุณลูกค้ามา
เลือกลาย
เลือกชมเชือกเลือกชมลายที่หน้างานได้เลยตรงนี้
ใช่ค่ะคุณบี
สำหรับสามฟุตครึ่งนะคะ คุณลูกค้าจะได้ทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ เป็นขนาดเตียงเดี่ยวจะได้ชุดผ้าปูที่นอน ขนาดสาม สามฟุตครึ่งหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งผืนแล้วก็เป็นปลอกหมอนหนุนหนึ่งใบปลอกหมอนข้างหนึ่งใบทั้งหมด
ขออนุญาตนะคะ
สาม ชิ้นนะคะสำหรับ
อ่า
สามฟุตครึ่งอ่ะตรงนี้จะใช้ได้กับเตียงที่มีความกว้างสามจุดห้าอ่า
ความกว้างสามจุดห้าฟุตความยาวของที่นอนจะอยู่ที่ หกฟุตครึ่งค่ะ
หกจุดห้าค่ะแล้วก็ความหนารองรับที่นอนที่มีความหนาแปดถึงสิบนิ้วค่ะ
แปดถึงสิบ นิ้วเลยค่ะ
ตรงนี้เลย
นอกจากโดเรมอนแล้วก็จะมีลายเป็นลายสติชนะคะ แล้วก็มีเป็นลายคาวาอิอเวนเจอร์ค่ะ คาวาอิมาเวลน่ารักน่ารักค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้จะเป็นลาย เค ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ด นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นลาย เอส ที สามหก ค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถแจ้งรหัสลายกับน้องพนักงานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายอโลฮานะคะ
ค่ะ ตรงนี้ที่บีถือนะคะ จะเป็นลายมิกกี้เมาส์ขนาด สามฟุตครึ่งค่ะ คุณลูกค้า อันสำหรับลายสีชมพูตรงนี้นะคะ จะเป็นลายรหัส เอ็ม เค ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เอ็ม เค ยี่สิบเอ็ด ส่วนตัวนี้จะเป็นมิกกี้เมาส์รหัสลาย เอ็ม เค ศูนย์เก้า เขามาโทนชมพูด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ ตรงนี้
ค่ะสำหรับน้องผู้หญิงนะคะ ก็จะมีเป็นลาย Princess ก็มีค่ะ นี่เป็นดิสนีย์นะคะ Princess ตัวนี้จะเป็นลายซินเดอเรลล่าค่ะ ลาย พี ซี หกสอง ค่ะ ส่วนลายนี้จะเป็นลายรวมตัวค่ะ เป็น พี ซี สี่เจ็ด นะคะ จะมีเป็น Princess ซินเดอเรลล่า ออโรรา ลาพันเซล แล้วก็สโนไวท์ค่ะ อันนี้อยู่ในแพ็คนี้เลยนะคะ รวมกันในผืนหนึ่ง
ค่ะ ตรงนี้ที่บีถือนะคะ จะเป็นคลาสสิกพูค่ะ คุณลูกค้า ตรงนี้จะเป็นรหัสลาย พี เอช ห้าสิบสี่ นะคะ เขาจะมาแนวสีเหลืองนวลเลย สีเหลืองออกไปทางน้ำตาลนะคะ สวยงามมาก ส่วนลายนี้จะเป็นรหัสลาย พี เอช เจ็ดสิบแปด นะคะ จะมาออกมาโทนเทาๆหน่อยค่ะ ลูกค้า คลาสสิกจริงๆ
ใช่ค่ะอ่านอกจากลายลิขสิทธิ์แล้วก็จะมีเป็นลายทั่วไปค่ะคุณลูกค้าค่ะ อันนี้จากราคาปกติ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ อ๋อ ขออภัยค่ะลดเหลือสองร้อยยี่สิบ
ขออภัยค่ะ
บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลายทั่วไปขนาด สามฟุตครึ่งราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทจากปกติราคาจำหน่ายอยู่ที่
ใช่
สี่ร้อยยี่สิบบาท
สี่ร้อยยี่สิบจะบอกว่าลดราคาจริงๆ คุณบีค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นลายการ์ตูนลิขสิทธิ์จะอยู่ที่ราคา สองร้อยหกสิบ บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
จากราคาปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขอย้ำนะคะว่าสำหรับ สามฟุตครึ่ง คุณลูกค้าจะได้ไปทั้งหมด
ใช่ค่ะ
สาม ชิ้นนะคะ จะมีเป็นชุดผ้าปูขนาด สามฟุตครึ่ง หนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนหนึ่งใบ
หนึ่งใบ
แล้วก็ปลอกหมอนข้างอีกหนึ่งใบทั้งหมดสาม
หนึ่งใบค่ะ
ชิ้นนะคะ ตรงนี้
ใช่ค่ะ
สำหรับลายก็คือจริงๆยังมียังมีอีกมากมายใช่อยากให้คุณลูกค้าได้มาเลือกมาชมเองมาเห็นเอง
มีหลากหลายลาย ใช่ขอขอเชิญชวนคุณลูกค้าเข้ามาเลือกชมสินค้าในงานลดราคาประจำปีชุดเครื่องนอน Toto ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรา
มีหลากหลายลายอ่ะ ต่อไปจะเป็นขนาด หก ฟุตเป็นลายด้านโน้นดีกว่า
หกฟุตลายการ์ตูนลิขสิทธิ์เนาะได้ค่ะเดี๋ยวลูกค้าตามมาเลยนะคะอ่าด้านนี้เลยค่ะสำหรับลายการ์ตูนลิขสิทธิ์นะคะ
ได้ค่ะคุณบีพาลูกค้าด้านไปเลยค่ะ
ตรงนี้ลายการ์ตูนลิขสิทธิ์ขนาด หกฟุตคุณลูกค้าจะได้ไปถึง
หกฟุต
สี่ชิ้น
สี่ชิ้นค่ะจะเป็น
อ่ะคุณลูกค้าจะได้อะไรบ้างคะคุณออกัส
ผ้าปูที่นอนขนาดหกฟุตหนึ่งผืนปลอกหมอนหนุนสองใบปลอกหมอนข้างหนึ่งใบรวมแล้วเป็นสี่ชิ้นค่ะ
ราคาค่ะ
จากราคาปกติหกร้อยเก้าสิบบาทลดเหลือ
วันนี้ สามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น
สามร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สามร้อยแปดสิบบาท
ตื่นเต้นมากเลยคุณบี
โอ้โห ก็คือลด เราลดจริงจังนะคะ ไม่ได้ลดกันเล่นๆ ลดกันจริงจังเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวอย่างลายมาให้คุณลูกค้าชมดีกว่า
ได้ค่ะนะคะอ่าเริ่มต้นจะเป็นลาย street นะคะ street ก็จะมีเป็นนี้ค่ะจะมีเป็นลาย
สตรีท
เอส ที สามหก นะคะตัวนี้ก็น่ารักเป็นสไตล์อโลฮานะคะอ่าต่อไปจะเป็นลาย เอส ที สองสี่ ค่ะโทนสีฟ้านะคะน่ารักไหมคะคุณลูกค้าลายน่ารักมากๆเลยนะคะ
อ่าตรงนี้ที่บีถือนะคะจะเป็น Marvel Kawaii นะคะ ตรงนี้คุณลูกค้าจะเป็นรหัสลาย เค ดับเบิลยู สิบแปด มาด้วยสีฟ้าโทนสีฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เป็นโทนสีฟ้าเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งลายค่ะ ตรงนี้เป็นสไปเดอร์แมนค่ะคุณลูกค้าสไปเดอร์แมนรหัสลาย เอส ดี สามสิบเจ็ด นะคะ เขาก็จะมาโทนฟ้าน้ำเงินเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ลายคือน่ารักมากๆค่ะ สีสันก็สดใสจริงๆ
ค่ะแล้วก็จะมีเป็นลาย Avenger ค่ะคุณลูกค้าค่ะก็จะมีเป็นลายในในแพ็คนี้นะคะก็จะมีเป็น The Hulk ค่ะกัปตันอเมริกา
อะไรนะ
Iron Man แล้วก็ทอนะคะอันนี้จะเป็นลาย เอ วี ศูนย์สอง ค่ะส่วนด้านนี้นะคะก็จะมีเป็นลายเช่นกันค่ะเป็น เอ วี หนึ่งหนึ่ง นะคะกัปตันอเมริกา The Hulk ค่ะ Iron Man นะคะในในลายในผืนนี้เลยจะบอกว่าลายน่าสวยจริงๆคุณลูกค้าค่ะค่ะใครเป็นสาวกของ Avenger บอกเลยว่าสุดคุ้มจริงๆสำหรับราคานี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นลาย Marvel เหมือนกันนะคะ เป็น Marvel ตัวนี้จะเป็นรหัสลาย เค ดับเบิลยู สิบเอ็ด ค่ะลูกค้า สังเกตที่สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ติดจะเป็นลายสินค้านั้นๆในแพ็กเกจนะคะ ตรงนี้ เค ดับเบิลยู สิบเอ็ด ค่ะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นลาย เค ดับเบิลยู สิบสาม ค่ะ คือตัวนี้ลายน่ารักมากค่ะคุณลูกค้า มันมีเป็นจุดๆสีขาวสลับกับฟ้านะคะ ตรงนี้น้ำเงิน สวยมากค่ะคุณออกัส
ใช่ค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นลาย cutie มิกกี้นะคะจะบอกว่าลายสดใส colorful สมความเป็น cutie cutie น่ารักน่ารักนะคะอันนี้เป็นลาย ซี ยู หนึ่งสองสี่ ค่ะเห็นไหมคะเป็นโทนสีน้ำเงินฟ้านะคะส่วนตัวนี้จะเป็นลาย ซี ยู หนึ่งสองหนึ่ง ค่ะจะเป็นโทนสีเทานะคะอันนี้ก็น่ารักและขายดีเช่นเช่นกันค่ะอ่ะด้านนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ด้านนี้จะเป็นลาย
ด้านนี้จะเป็นมิกกี้เมาส์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมิกกี้เมาส์ก็มานะคะ คุณลูกค้า ตรงนี้นะคะจะเป็นรหัสลาย เอ็ม เค ยี่สิบสี่ ตรงนี้จะเป็นลายขายดีมากค่ะทุก item เลยี
ใช่คุณบ ตัวนี้
สำหรับมิกกี้เมาส์ลายนี้
ใช่ค่ะ เป็นลาย เอ็ม เค สองสี่ ตัวนี้จะออกเป็นโทนน้ำตาลครีมนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะตัวละครก็คือครบเลยหลากหลายกันเลยทีเดียว
อันนี้จะเป็นลายมีมิกกี้เมาส์พลูโต โอ้ น่ารักจริงๆ อ่ะต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าอ่ะ
อันนี้จะ
สีชมพูหวานแหววเลยตรงนี้
ใช่ค่ะอันนี้จะออกเป็นโทนน่ารักน่ารักนะคะ จะเป็นลายเอ็ม
ใช่ค่ะ
เค สองหนึ่งเป็นลายมินนี่มิกกี้นะคะ
เอ็มเคยี่สิบเอ็ด ใช่ตรงนี้สำหรับเด็กผู้หญิงก็ได้หวานแหววซื้อไปให้น้องๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้น่ารักจริงๆ
น่ารักมากๆค่ะ
ไม่ผิดหวังค่ะลูกค้า
ต่อไปค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ อ่า
ขออนุญาต
ด้านนี้จะเป็นหมีวินนี่เดอะพูนะคะ
อันนี้วินนี่เดอะพู
อันนี้เป็นลายวินนี่เดอะพูค่ะ เป็นโทนชมพูนะคะ อันนี้เป็นลาย พี โอ หนึ่งเจ็ด ค่ะ คุณลูกค้า
รหัสลาย พี โอ สิบเจ็ด เป็นสีชมพู
ใช่
น่ารักจริงๆ สำหรับที่พี่ถืออยู่ตัวนี้จะเป็นคลาสสิกพูนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นรหัส พี เอช หกสิบเก้า ค่ะ เป็นโทนสีน้ำตาล อ่า จะเป็นโทนสีน้ำตาลแบบนี้เลย
อันนี้จะเป็นลายโดนถูกใจน้องๆนะคะ ที่เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ จะเป็นลาย Princess Cinderella ค่ะ โทนสีฟ้าสว่างสดใส บอกเลยว่าเห็นแล้วก็คือน่านอนมากๆ
น่านอนมากๆ cutie สุดๆค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ
และลายก็คือน่ารัก ใช่ค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งว่าขนาดชุดผ้าปู หก ฟุตนะคะ คุณลูกค้าจะได้ไปถึง สี่ชิ้น
สี่ชิ้นค่ะ
นั่นก็คือ
ผ้าปูที่นอนขนาด หก ฟุต หนึ่ง ผืน ปลอกหมอนหนุน สอง ใบปลอกหมอนข้างหนึ่ง
ปลอกหมอนข้าง
ใบ ที่ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทจากราคาปกติ
จากราคาปกติ
หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สำหรับ
อัน
ผ้าปูเออสำหรับชุดผ้าปูที่นอนขนาด หก ฟุตก็ใช้ได้กับเตียงที่มีความกว้าง หก
ฟุต
ฟุต ความยาว หก ฟุตครึ่ง และความหนาของที่นอน แปดถึงสิบนิ้วเช่นเดียวกันค่ะลูกค้าเนาะ
แปดถึงสิบนิ้วเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเรามีลายลิขสิทธิ์แล้วเราก็มีลายทั่วไป
อ้าวลายทั่วไป
ลายทั่วไปเชิญลูกค้าด้านนี้เลยค่ะ
จะเป็นลายแนวผู้ใหญ่หรือว่าน้องๆที่ชอบลายลายแนวแบบเพนพื้นๆก็สามารถมีจำหน่ายเช่นกัน
แนวผู้ใหญ่แบบ อ่าพื้นๆก็มี สำหรับตรงนี้นะคะชุดผ้าปูที่นอนขนาด
อุ้ยน่ารักมาก
หกฟุตลายทั่วไปคุณลูกค้าจะได้ไปถึง ห้า ชิ้นเลยทีเดียว ห้า ชิ้นในที่นี้จะมีเป็นชุดผ้าปูที่นอนขนาด หก ฟุตนะคะ หนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุน สอง ใบ ปลอกหมอนข้าง สอง ใบ ทั้งหมด
ห้าชิ้นค่ะ
ห้าชิ้นราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ปกติราคาจำหน่ายเราเราจำหน่ายที่เท่าไหร่คะคุณอากาศ
หกร้อยสี่สิบ บาทค่ะเหลือ
อือหื
สามร้อยห้าสิบ
อ
บาท สุดคุ้มจริงๆสำหรับงานนี้
สุด ใช่ค่ะ ก็คือ
ค่ะ
ลดกันแบบว่าลดกันเบอร์แรงมาก
ใช่แบบราคาโดนใจราคาสุดตราดจริงๆค่ะ
อ่ะอย่างที่คุณอากาศถือให้คุณลูกค้าชมหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ ที่ออกัสถือนะคะ จะเป็นลาย ที ที ห้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ จะเป็นลายเมกะดอทนะคะ อ่า นี่ค่ะ เป็นสีจริง อันนี้ colorful ขายดีมากๆค่ะสำหรับลายนี้
ค่ะที่บีถือตรงนี้นะคะจะเป็นสีพื้นค่ะสีพาสเทลตรงนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะคุณลูกค้านี่อันนี้ก็จะเป็นสีสันของเขาสีชมพูอ่อนใช่
ใช้จะออกโทนหวานเป็นสีพื้น
อันนี้ก็จะเป็นออกชมพูเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเป็นลายดอกไม้ ลายดอกไม้สีชมพู
ใช่ค่ะ
สวยงามอันนี้รหัสรหัสห้าเจ็ดเจ็ด ที ที ห้าเจ็ดเจ็ดนะคะลูกค้า
ค่ะสำหรับที่ออกัสถือนะคะ จะเป็นลาย ที ที หกหนึ่งหนึ่ง ค่ะ จะเป็นลายสไตล์วินเทจนะคะ อ่าสวยมากดูแพงดูไฮโซมากค่ะตัวนี้เห็นไหมคะ ขายดีมากๆสำหรับลายนี้ค่ะ
อันนี้ลายดอกไม้ก็มีค่ะคุณลูกค้านี่ตัวนี้จะเป็นรหัสลายเอ่อ ที ที หกหนึ่งหกนะคะเขามาด้วยสีสันสดใสสีชมพูมาเชียว นี่ค่ะ
นี่ค่ะที่ออกัสถือนะคะ จะเป็นลายสีส้มสดใสมากๆค่ะ เป็นลาย ที ที ห้าแปดสาม ค่ะ เป็นลายนกฮูกนะคะ จะเป็นตั้งแคมป์กันอยู่ค่ะ เป็นอินเดียแดงนะคะ สัญลักษณ์ของปาร์ตี้เลย อันนี้ลายขายดีมากคุณลูกค้าค่ะ สีสัน colorful จริงๆ
อันนี้ก็สำหรับคุณผู้ชายนะคะลายก็จะเป็นแนวห้าเจ็ดสามตัวนี้จะเป็นห้าเจ็ดสามของคุณลูกค้ารหัสลายเหมาะกับคุณผู้ชายสไตล์แบบเท่ๆอ่าตรงนี้รหัสห้าเจ็ดสามนะคะคุณลูกค้า อืม
อันนี้ลายเท่ๆ cool ๆส่วนที่ออกัสถือนะคะ จะเป็นลาย ที ที ห้าสองสอง ค่ะ จะเป็นลายฟาร์มนะคะ โทนสีเขียวธรรมชาติค่ะ จะบอกว่าลายนี้ถูกใจกับน้องๆจริงๆนะคะ บ้านไหนมีเด็กบอกเลยว่าสุดคุ้มจริงๆสำหรับลายนี้นะคะ
อันนี้ค่ะคือคลาสสิกมากอือหือเป็นไงคุณลูกค้ารหัส ที ที ห้าหนึ่งเก้า สีฟ้ามาพร้อมกับเป็นลายลอนดอนเลยทีเดียว สวยงามจริงๆสำหรับลวดลายคือจริงๆอ่ะลายเยอะมากอยากให้คุณลูกค้ามาชมได้มาชมด้วยตัวเองได้ที่งานได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จะบอกว่าความพิเศษของเนื้อผ้าของผ้าปูที่นอนนะคะ จะเป็น cotton สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โพลีเอสเตอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซักและสีไม่ตกไม่ขึ้นขนไม่ขึ้นเม็ดอย่างแน่นอนค่ะ เหมาะสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ สามารถเอาน้องขึ้นมานอนด้วยได้ เพราะว่าจะไม่ขึ้นขนขึ้นเม็ดจะไม่เกาะขนน้องอยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้วคือความพิเศษของเขาอย่างนึงก็คือเราเป็นมียางรัดมุมรอบผืนเลยสำหรับชุดผ้าปูที่นอนทุกขนาดเป็นยางรัดมุมรอบผืนเลยคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
ปูไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะคะซักตากปูตึงตามสโลแกนของเขาเลยซักตากปูตึง
ใช่ค่ะ ซักตากปูตึง นะคะ อ่ะหกฟุตแล้วจะมีก็มีห้าฟุตเช่นกันค่ะ
อ่าเดี๋ยว ห้าฟุตก็ต้องมาค่ะเชิญด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ
อันนี้ด้านนี้จะเป็นลายการ์ตูนลิขสิทธิ์นะคะลูกค้าขนาดห้าฟุตคุณลูกค้าก็จะได้ไปสี่ชิ้นเช่นเคยค่ะตรงนี้สำหรับห้าฟุตคุณลูกค้าจะได้เป็นชุดผ้าปูที่นอนหนึ่งชิ้นปลอกหมอนหนุนสองใบปลอกหมอนข้างหนึ่งใบนะคะราคา
รวมแล้วเป็นสี่ชิ้น
สี่ชิ้นค่ะราคาจำหน่ายจะเท่าขนาดหกฟุตก็คือสามร้อยแปดสิบบาทจากปกติราคา
แปดสิบบาท หกร้อยเก้าสิบบาท ลดเหลือสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ
หกร้อย ใช่ค่ะคุ้มมากๆแล้วดูลายเดี๋ยวเดี๋ยวพาให้คุณลูกค้าชมลายตัวอย่างดีกว่า
ได้ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นลายสติชอ่า
ได้ค่ะเริ่มเลย สตีท
อู้อันนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นลาย เอส ที สามเจ็ด ค่ะ เป็นโทนสีฟ้านะคะ ตัดกับขาวค่ะ
ใช่เป็น
อาราโอห้าเลย
อโลฮาน่ารักสุดๆตัวนี้ก็จะมาโทนเอ่อสีขาวสีครีมนะคะ
น่ารักน่ารัก
เป็นลายสติก ยี่สิบเก้า ค่ะลูกค้าขนาด ห้า ฟุตนี้ สีสันของเขาเห็นเห็นแวบๆยังรู้เลยว่าสวยค่ะคุณออกัส
ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้ที่ออกัสถือนะคะ จะเป็นลาย ดี เอ็ม หนึ่งหนึ่งเจ็ด โดเรมอนนะคะ ก็จะเป็นโนบิตะโดเรมอนนะคะโทนสีน้ำเงินนะคะ ฟ้าน้ำเงินนะคะ หากใครสนใจเป็นลายนี้บอกเลยว่าลายน่ารักจริงๆ รหัสลาย ดี เอ็ม หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ หากใครสนใจลายนี้ก็แจ้งกับน้องพนักงานที่อยู่ในเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
ค่ะ ตรงนี้มีมาเวลคาวาอี้ก็มานะคะ ตรงนี้ ห้า ฟุตค่ะ ตรงนี้จะเป็นรหัสลายเค
จำหน่ายโดเรมอนจะมีประมาณนี้ค่ะ
ดับเบิลยู สิบสี่ ค่ะ จะออกโทนเทานะคะ ลูกค้า โทนเทา สีจะเป็นเทานี่
มิกกี้เมาส์ก็มีเช่นกันค่ะ ลาย เอ็ม เค สองสาม ค่ะ เป็นโทนสีฟ้านะคะ จะบอกว่าลายนี้ขายดีทุก item นะคะ หากใครสนใจลายนี้สามารถแจ้งกับน้องพนักงานได้เลยค่ะ ลาย เอ็ม เค สองสาม ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นลายสไปเดอร์แมน สามจุดสี่ ค่ะ เขาก็จะมาในโทนของน้ำเงินเทาเช่นกันเป็นลายนี้เลย เอส ดี สามสิบสี่ ค่ะ รหัสลายของเขานะคะ อ่า มาค่ะ
นี่ค่ะ ลายที่ออกัสถือนะคะ จะเป็นลาย พี เอส หกแปด ค่ะ เป็นโทนสีน้ำตาลครีมค่ะ เป็นลายคลาสสิกพูหรือลายหมีภูนะคะ จะเป็นมีทั้งอียอทิกเกอร์ภูพิกเลตค่ะนะคะ เป็นโทนคลาสสิกคลาสสิกนะคะ ส่วนที่ออกัสถือลายนี้ก็จะเป็นลายน้อง Princess นะคะ พี ซี สี่เก้า ค่ะ จะเป็นรวมตัวเจ้าหญิงนะคะ เป็นโทนสีชมพูหวานแหววหวานแหววนะคะ
โอ้โหน่ารักค่ะ โทนสีสันสดใส
ใช่ค่ะ
เหมาะสำหรับน้องๆผู้หญิงนะคะ
ใช่ค่ะคุณบี
อ่ะตรงนี้ที่บีถือนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นรหัสลาย ซี ยู หนึ่งหนึ่งเก้า เป็น Cutie Pooh ค่ะ ตัวนี้เขาจะออกแนวสีฟ้าครามสดใสมาก นี่ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นลายทั่วไปด้านนี้
ต้อง ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอย้ำคุณลูกค้าก่อนว่าห้า
อ้อ
ฟุต ขนาด ห้า ฟุตตรงนี้คุณลูกค้าจะได้ไปทั้งหมด สี่ชิ้นนะคะตรงนี้จะได้เป็นอะไรบ้างคะคุณออกัส
สี่ชิ้นนะคะ ผ้าปูที่นอนขนาดห้าฟุตหนึ่งผืน ปลอกหมอนหนุนสองใบ ปลอกหมอนข้างหนึ่งใบ รวมแล้วเป็นสี่ชิ้นค่ะ
ราคาอยู่ที่
สามร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นจากราคาจำหน่าย
จากราคาปกติ หกร้อยเก้าสิบบาทลูกค้า
หกร้อยเก้าสิบบาท
อยู่ที่หน้างานจำหน่ายที่ราคา สามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะจริงๆลายสินค้าคือขอบอกตรงนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าว่าสินค้าลายสินค้าคือจริงๆมีเยอะมากอาจจะพาคุณลูกค้าชมได้ไม่ไม่ครบทุกลายตรงนี้ต้องขออภัยด้วยแล้วตอนนี้คือเริ่มมีคุณลูกค้าเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อสินค้ากันบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คึกคักเลยนะคะสำหรับงานนี้
อ่าเรายังไม่หมดค่ะสำหรับชุดผ้าปูตรงนี้ยังมีขนาด ห้า ฟุตเป็นลายทั่วไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มีหลากหลายลายเช่นกันค่ะ
ใช่เดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุมของลายทั่วไปขนาดห้าฟุตนะคะ
ห้าฟุต ตรงนี้คุณลูกค้าจะได้ไป
ห้าชิ้นค่ะ
ห้าชิ้นนะคะ คุณลูกค้าสำหรับห้าฟุตลายทั่วไป คุณลูกค้าจะได้เป็นชุดผ้าปูที่นอนขนาดห้าฟุต
หนึ่งผืน
หนึ่งผืนปลอกหมอนหนุนสองใบ
สองใบ
ปลอกหมอนข้างสองใบ
สองใบ
เป็นห้าชิ้นนะคะ
ห้าชิ้นค่ะอันนี้
ราคาจำหน่าย
อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
จากราคาปกติหกร้อยสี่สิบบาท
หกร้อยสี่สิบบาทค่ะ เหลือสามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะคุณบีจะบอกว่าราคานี้สุดคุ้มจริงๆมีเฉพาะในงาน
ชุด
ลดราคาประจำปี
ใช่ ของชุดเครื่องนอน Toto เท่านั้นนะคะเท่านั้นขอย้ำค่ะคุณลูกค้าอ่าเดี๋ยวเราพาคุณลูกค้าชมลายดีกว่า
โตโต้ ใช่ค่ะ ลายนี้สวยมากโดนคือเห็นเห็นแล้วก็คือชอบเลยนะคะ
ชอบเลยชอบเลยอ่าตัวนี้นะคะคุณลูกค้าจะเป็นรหัสลาย ที ที สี่เก้าสาม ค่ะตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นออกโทนเทามีแฝงความน่ารักด้วยลายดอกไม้สีขาวๆนั่นนั่น
ค่ะ ต่อไปที่ออกัสถือนะคะจะเป็นลาย ที ที ห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะจะเป็นลายดอกกุหลาบนะคะ background หลังก็จะเป็นหอไอเฟลบอกเลยว่าลายสุดน่ารักสุดอันนี้คือสวยจริงๆแล้วก็สไตล์วินเทจนะคะอันนี้ขายดีมากๆเลย
อ่าแบบเด็กผู้ชายสไตล์เด็กผู้ชายก็มาค่ะ ตัวนี้จะเป็นรหัสลาย ที ที ห้าห้าเก้านะเป็น shark ค่ะ shark สีฟ้าฉลามสีฟ้าเลยตรงนี้เหมาะกับน้องๆเด็กผู้ชายด้วย
สำหรับ ใช่ค่ะ ที่ออกัสถือก็จะเป็นสีพื้นก็มีจำหน่ายเช่นกันค่ะจะมีสองสีนะคะจะมีเป็นชมพูพาสเทลแล้วก็จะมีเป็นลายแชมเปญนะคะสีแชมเปญนะคะเป็นสีน่ารักน่ารักนะคะสดใสสดใสเลยสองสีนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบว่าสีขาวลายดอกไม้ค่ะคุณลูกค้าสีขาวลายดอกไม้รหัสลายเขาอยู่คือ ที ที ห้าเก้าแปด นะคะ ขนาดห้าฟุต
ค่ะ
สำหรับขนาดห้าฟุตก็คือจะรองรับที่นอนที่มีความกว้างห้าฟุต
ความ ฟุต
ความยาวหกฟุตครึ่งนะคะ
หกฟุตครึ่ง
แล้วก็ความหนาของที่นอนแปดถึงสิบนิ้วเช่นเคยค่ะ
แปดถึงสิบนิ้วค่ะ จะบอกว่าลายนี้เป็นลายสไตล์ฮาวายและขายดีมากๆคุณบีค่ะ
อืม ใช่ค่ะตรงนี้
เป็นลาย
ห้า
ห้าเก้าแปดนะคะลูกค้าสามารถจำรหัสลายมาบอกกับน้องพนักงานได้เลยนะคะอ่ะ
ห้าเก้าแปดห้าเก้าแปด ได้ค่ะ
นอกจากผ้าปูแล้วเราก็มีเป็นในงานนี้ทางประตูสองนะคะจะเป็นโซนมุมผ้าปูที่นอนนะคะ
แล้วก็ตรงนี้มาทุกปีเหมือนกันสำหรับหมอนหนุนและหมอนข้างเราก็มีจำหน่ายค่ะคุณลูกค้าดูสิคะอลังการไหมคะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวหยิบตัวอย่างให้คุณลูกค้าดู
หมอนข้าง อ่า อันนี้จะเป็นหมอนหนุนอัดแบนนะคะ
ใช่ตรงนี้นะคะราคาใบละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
จากปกติอยู่ที่ราคาสองร้อยยี่สิบบาท
ร้อยสี่ ใช่ค่ะ
สองร้อยยี่สิบบาทนะคะตรงนี้ ดูสิคะ อันนี้ก็คือก็คืออัดแบรนด์มาเฉพาะในงานลดราคาประจำปีเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราเอาตัวอย่างมาให้คุณลูกค้าชมดีกว่าว่าถ้าคุณลูกค้าแกะแกะสินค้าแล้วสินค้าจะออกมาเป็นแบบไหน
ใช่ค่ะ ได้ค่ะคุณบี ลูกค้าชมค่ะ เห็นไหมคะ หลากหลายลาหลากหลายแบบ มีหมอนข้าง หมอนหนุนด้วยนะคะสำหรับประตูสองก็จะมีผ้าปูที่ชนชุดผ้าปูที่นอน หมอนหนุนหมอนข้างมีจำหน่ายเช่นกันค่ะ หลากหลายแบบเลยในประตูสองนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือหมอนหมอนของเรานะคะ คุณลูกค้าคุณลูกค้าสา
อ่ะ อันนี้คือตอนที่ยังไม่แกะนะคะ
สามารถอ่า
อันนี้คือตอนที่ยังไม่แกะพอแกะมาแล้วลูกค้าจะเป็นแบบนี้
นี่ก็จะพองแบบนี้เลย
อันนี้จะเป็นหมอนหนุนอัดแบน
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตหยิบออกจากถุงให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นไซส์
อ่ามัน
standard เลยมาตรฐานเลยตรง่นี้สีขาวนวลเลย
ใช จะบอกว่าตัวใยนี้เป็นพิเศษเลยค่ะคุณบี เป็นใยโพลีเอสเตอร์นะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถซักได้ทั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็ซักมือก็ได้สำหรับหมอนหนุนของเราเนี่ยค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือเวลาเวลาทำความสะอาดลูกค้าสามารถปั่นในเครื่องซักผ้าได้นะคะ
ก็คือนุ่ม
แต่ว่าปั่นปั่นเดี่ยวนะคะ
ได้ค่ะ อ่านุ่มตรงนี้ค่ะคุณลูกค้านุ่มจริงๆค่ะ
ลองสวมให้ลูกค้าดูไหมว่า
นะเดี๋ยวเราลองสวมให้คุณลูกค้าดูนะคะ
อ่า
ว่าถ้าใส่กับปลอกหมอนหนุนแล้วเนี่ยเขาจะเขาจะสวยแค่ไหน เขาจะดูดีแค่ไหน
บอกเลยว่า อ่า เห็นไหมคะคุณบี
อ่าสำหรับปลอกหมอนหนุนของเราวันนี้เราก็
อ่ะคุณบี
เป็นสีชมพูเชียว
ใช่ค่ะโอ้โห สวมง่ายมากๆ คุณลูกค้าค่ะ อ่ะคุณบีบอกว่าสีนี้น่ารักจริงๆโทนชมพูนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
สักครู่นะคะ
ปรึ๊ด ปรึ๊ด อ่านี้ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานเลยก็คือสามารถใช้ได้กับปลอกหมอนได้เลย ใส่ได้เลยตรงนี้
ใช่ค่ะ รึบนะคะ
นี่เป็นไงคุณออกัส น่ารักไหมคะ
โอ้โห บอกเลยว่าพอใส่กับหมอนแล้วน่านอนมาก
น่านอนจริง ใช่ค่ะ แล้วคือสัมผัสคือสัมผัสเขานุ่มมาก
ๆคือจะบอกว่า ใยของตัวหมอนนะคะ หนานุ่ม
ใช่ค่ะ
เด้งมาก
อืม
ใช่ค่ะ
และอายุการใช้งานของเขาก็คือนานใช่ยาวนานเลยใช้กันได้นานเลย
ยาวนาน ใช่ค่ะ เพราะจากตัวหมอนหนุน อันนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า
ค่ะจากราคาปกติ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
ตรงนี้นะคะ นอกจากหมอนหนุนแล้วหมอนข้างก็ต้องมาใช่ไหมคะหมอนข้างเราก็มีค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้จำหน่ายอยู่ที่
หมอนข้างตัวนี้จะอยู่ที่ราคา สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตัวใยก็คือเป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ อย่างดีเลยนะคะ เด้งๆเลยค่ะ คุณลูกค้า
อ่าตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ
เด้ง
ตรงนี้โอ้โหนุ่มมากค่ะคุณออกัส
ๆ นุ่ม หนานุ่ม
เดี๋ยวเราเรามีมีตัวอย่างให้คุณลูกค้าชมไหมคะ
มีตัวอย่างตอนที่ใส่
ใส่ปลอกหมอนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าชมนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะใส่เสร็จแล้ว
นี่เล ย โอ๊ยเป็นไงคะสีสัน
เร็วไหมคะ สีสัน อันนี้เป็นหมอนข้างนะคะ จากราคาปกติ สามร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็มี
ตรงนี้นะคะสำหรับปลอกหมอนก็คือเรามีลิ้นของหมอนนะคะ คุณลูกค้าตรงนี้ให้คุณลูกค้าสวมใส่ไปอ่าสวมใส่ไปในนี้ เพื่อความกระชับไม่ให้
หมอนไหล
ปลอกไม่ให้เขาหลุดใช่ไม่ให้เขาไหลนะคะ ตรงนี้เราจะมีลิ้นเห็นไหมคะคุณลูกค้าใส่ไปปึ๊บสะดวกสบายมาก
คุณบีคะเนื้อสัมผัสก็คือแบบนุ่มมากเลยอ่ะ
ๆแล้วดูสิคะแค่แค่เห็นหมอนก็คือง่วงนอนแล้ว
ใช่บอกเลยว่าสีหมอนกับสีหมอนข้างนี่ก็คือ
ใช่ พอเอามาใส่พอมาใส่ปลอกหมอนก็คือน่ารักมาก
สดใส
ตรงนี้ก็คือสีส้ม ตรงนี้คือสีชมพูก็คือ คาวาอี้มาก
จะบอกว่าเนื้อสัมผัสของหมอนหนุนและหมอนข้าง ใยข้างตัวของ ตัวหมอนและตัวหมอนข้างก็บอกหนานุ่มเด้งมาก
ใช่ค่ะ
เป็นโพลีเอสเตอร์อย่างดีเลยค่ะคุณบี
ค่ะ ตรงนี้คุณลูกค้าเริ่มเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมสินค้ากัน
ใช่ตอนนี้ก็คือคักแล้วคุณบี
ก็เริ่ม คึกคักแล้วใช่ค่ะวันนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตวางก่อนนะคะ
อ่ะขอเรียนเชิญพ่อค้าแม่ค้านะคะฝากร้านในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะเพราะลูกค้าเห็นช่องทางการสั่งซื้อค่ะเนื่องจากลูกค้าบางท่านคุณบีอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถ walk in เข้ามาซื้อได้
ไม่สะดวก
ใช่ค่ะก็สามารถ
ใช่
สั่งซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะอันนี้ซื้อขายจะไม่เกี่ยวกับบริษัทไม่เกี่ยวกับออกัสไม่เกี่ยวกับคุณบีนะคะซื้อขายกันเองนะคะซื้อขายกันด้วยความสุจริตนะคะขออย่างเดียวค่ะพ่อค้าแม่ค้าคะไม่โกงกันนะคะไม่โกงกันนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่เกี่ยว ไม่โกงกันนะคะ ห้ามทำนะคะ คุณลูกค้าคุณพ่อค้าแม่ค้าใช่ค่ะในยุคนี้เศรษฐกิจนี้เราต้องช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับคุณลูกค้าที่สะดวกนะคะ ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะ ที่โรงงานชุดเครื่องนอนโตโต้อ้อมน้อยสมุทรสาครนะคะสำหรับงานลดราคาประจำปีเราเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นเราเปิดให้บริการคุณลูกค้าทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ คือคุณลูกค้าสะดวกวันไหนเวลาใดสามารถ walk in เข้ามาได้ตลอดเลยค่ะตรงนี้
ใช่ค่ะขอเรียนเชิญพ่อค้าแม่ค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะพ่อค้าแม่ค้าคะสามารถฝากร้านในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะพอลูกค้าเห็นช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถซื้อขายด้วยความสุจริตซื้อขายกันเองนะคะไม่เกี่ยวกับบริษัทไม่เกี่ยวกับออกัสไม่เกี่ยวกับคุณบีนะคะย้ำนะคะลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าคะไม่โกงกันนะคะไม่โกงกันนะคะ
ซื้อขายกันได้อืม ไม่ทำนะคะ ค่ะ แล้วเราสองคนวันนี้ก็ต้องเช่นเคยก็ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปแล้ว ไม่อยากไม่อยากจากคุณลูกค้าไปเลย
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องไปอะค่ะคุณออกัส
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ไลค์
กดถูกใจเพจของทางโตโต้ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการโปรโมชั่นดีๆ จากทางบริษัทที่จะต้องมีมาให้คุณลูกค้าอีกอย่างแน่นอน มีมาเสนอคุณลูกค้าอีกอย่างแน่นอนสำหรับรายการโปรโมชั่นต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่วันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในถ้ามีโอกาสก็คงได้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็
ใช่ค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย